คนเราเนี่ยไม่มีความทุกข์เสมอนะ
อืม
แล้วคนเราก็ไม่ได้มีความสุขเสมอเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับ และสิ่งที่เขาเรียกว่าสุขเนี่ย เราไขว่คว้ามันไม่ได้จีรังเลย
ครับ
วันนี้เราสุขอยู่พรุ่งนี้เราอาจจะทุกข์ก็ได้ เราอาจจะตก
อืม
อืม
เหวก็ได้ วันนี้เราตกเหวบางทีเราอาจจะขึ้นมาก็ได้ ชีวิตคนเรามันมีสภาวะสองอย่างคือขาวกับดำแค่นั้นเอง
ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ จะต้องรู้จักสร้างความสุขให้เป็น
อืม
นะครับไอ้ที่เขาเรียกว่าทำบุญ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 ทำอะไร
อืม
ทำให้เกิดใจมีความสุข ผีก็ต้องการความสุข ในโลกนี้มีสองอย่าง ทุกขเวทนาสุขเวทนา
อืม
ทุกจักรวาลทุกสิ่งมีชีวิตมีแค่สองอย่างเอง ความสุขกับความทุกข์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักสร้างเอง
ค่ะ
สร้างเองจากอะไร สมัยตอนเด็กๆอ่ะเรายังไม่มีเงินมีทองอ่ะ
อืม
ทำไมเราอยู่อย่างมีความสุขสนุกสนาน
อืม
อืม
เขาเอาเงินมาให้เราตอนนั้นเรายังไม่รู้จักเงินทองเลยพี่
ค่ะ
มีเงินมาก้อนหนึ่งเป็นหลายล้านเลยกับมีของเล่นชิ้นหนึ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อน
อืม
ถ้า
อืม
อืม
เราไปอยู่ในสภาวะของเด็ก เราจะเลือกอะไร
อื
อืมเอา
ม
คิดง่ายๆ
เงินไปซื้อของเล่นเยอะๆแต่เด็กคิดไม่ได้เด็กก็ต้องเงิน
อ่า แต่เด็กคิดไม่ได้ <laughs> นะครับ นี่แหละคือเรื่องราวของของสิ่งที่มันต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเอง
ค่ะ